สวัสดียามค่ำจ้ามาทา skincare routine ที่ เป็นตัวรักของพี่นุชเลยนะคะใช้มานานกว่า5ปีแล้วนะคะ ตัวแรกก็เป็นตัว hya vitC เซรั่มนะคะตัวเซรั่มตัวนี้จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นนะคะลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะพร้อมทั้ง ลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะกลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะละมุนละมุนนะคะทาแล้วซึมลงสู่ผิวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ love มากๆนะคะตัวถัดไปก็จะเป็นไข่มุกผสมบัวหิมะนี่นะคะเห็นไหม จะหมดเกลี้ยงกระปุกแล้วนะคะก็คือควักเอาเลยนะคะ อันนี้ยืนยัน เป็นการยืนยันว่าใช้เองจริงๆนะคะใช้ต่อเนื่องมาตลอดกว่า5ปีแล้วนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะก็มีแบบว่า นอกใจไปใช้อย่างอื่นบ้างนะคะแต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่รักที่สุดนะคะยังไงก็คือยังใช้เป็นเซตเดิมอยู่นะคะ ตัวตบท้ายนะคะตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวขมิ้นไพรนะคะผสมบัวหิมะนี่ กระปุกนี้นะคะก็พี่นุชก็ใช้มาประมาณ2สัปดาห์แล้วนะคะนี่เห็นไหมก็หมดไปประมาณครึ่งกระปุกเนาะ ให้ดูเลยให้เห็นเลยว่าใช้เองจริงๆนะคะไม่ได้เฟกเนาะนี่ลงเป็นตัวปิดท้ายเลยนะคะตัวขมิ้นไพรเนี่ยจะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะรอยแดงรอยดำสิวได้ดีมากๆเลยนะคะใครที่เป็น สิวอักเสบนะคะแนะนำว่าให้ลองเอาตัวขมิ้นเนี่ยนะคะ พอกไว้ก่อนนอนนะจะช่วยทำให้หัวสิวเนี่ยสุกไวแล้วก็ หัวสิวหลุดออกมาได้ไวนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิวหน้าบางแพ้ง่ายก็ไม่แนะนำตัวขมิ้นนะคะ ตัวปิดท้ายเสร็จเรียบร้อยนะคะก็นอนได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือฝาหล่นเห็นความลับเลยว่าเพิ่งไปซักผ้ามายังไม่ได้เก็บเข้าตู้นะคะข้างหลังรกนิดนึง โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็นอนได้นะคะเป็นการยืนยันว่าใช้ต่อเนื่องมายาวนานผิวหน้าก็ยังปกตินะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่บาง